ถึงแม้ Ford Ranger จะเผยโฉมใหม่ไปแล้ว แต่การทำตลาดจะเริ่มขึ้นในปี 2022 ซึ่งแต่ละตลาดจะมีความเร็วช้าแตกต่างกันไป ทำให้ก่อนการมาของโฉม All New บางตลาดจะเปิดตัวเวอร์ชั่นใหม่เพื่อกระตุ้นตลาด เช่นเดียวกับภาพล่าสุดของ Ranger คันนี้ จะเป็นเวอร์ชัน FX4 ในบราซิล ถึงแม้จะยังไม่มีกำหนดการเปิดตัว แต่จากภาพหลุดดังกล่าว จะพบว่าการตกแต่งตัวรถนั้นต่างไปจากที่เคยเห็น แม้รูปแบบส่วนใหญ่จะไม่ต่างไปจากตลาดอื่น เช่นกระจังหน้าและกันชนหน้าด้านล่างสีดำ ล้ออัลลอย 18 นิ้วสีดำ สติกเกอร์ด้านข้างตัวรถและ roll bar แต่คิ้วซุ้มล้อจะมีการออกแบบใหม่ เช่นเดียวกับ snorkel มีดีไซน์ค่อนข้างแปลกตา สำหรับเวอร์ชัน FX4 ดังกล่าว จะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 5 สูบ ขนาด 3.2 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง 200 แรงม้า แรงบิด 470 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด แบบเดียวกับเวอร์ชัน Storm ที่ทำตลาดในบราซิลไปก่อนหน้านี้ นอกจากเวอร์ชันใหม่ของ Ford Ranger และโฉมใหม่ที่จะทำตลาดในบราซิลแล้ว ยังมีอีกโมเดลจ่อทำตลาดในอนาคต นั่นคือน้องเล็ก Ford Maverick รถปิกอัพ unibody ไม่มีแชสซี ตอบโจทย์การใช้งานที่แตกต่าง โดยจะเด่นในด้านความสะดวกสบายภายในห้องโดยสาร ความนุ่มนวลในการขับขี่ แต่ยังแฝงความสามารถความเป็นปิกอัพเอาไว้ ซึ่งจะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน EcoBoost ขนาด 2,000 ซีซี เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด และการขับเคลื่อน All Wheel Drive